อ่าครับผมอยู่กับร้าน BossPC ครับวันนี้เครื่องนี้ หมื่นแปดพันห้าร้อย ครับราคาเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมหน้าจอนะครับ เครื่องนี้สเปคอ่า ซี พี ยู Athlon สามพัน จี ครับสอง core สี่ thread สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม แปด จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก A-Buster ครับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ จิก เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก จิก Power Supply หกร้อย วัตต์ Aerocool เคสเลือกได้ครับ เมมบอร์ดเป็นตัวใหญ่นะครับของ เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ Monta นะครับเป็นตัว Max นะครับผมอ่ะโอเคครับเครื่องนี้ หมื่นแปดพันห้าร้อย บาททุกอย่างใหม่หมดประกันสามปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองรับประกันร้านให้หกเดือนนะครับ อ่ะโอเคครับเรามา test เกม จี ที เอ วี กันนะครับผม นี่อันนี้นั่งเล่นสดๆเลยครับ อันนี้ปรับอะไรครับให้คนดูดูนิดนึงครับปรับอะไรอยู่
ปรับ ปรับสูงทุกอย่าง
อ่ะเดี๋ยวดู setting ครับ ไปเลยครับ นี่ครับ พวก texture พวก shadow เป็น high ทุกอย่างนะครับผม อ่าประมาณนี้จอที่ใช้ test นะครับเป็นจอ แอล จี ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองขับรถให้ดูครับผม เฟรมได้เท่าไหร่เฟรมได้เท่าไหร่ นี่เฟรมนะครับ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมขับรถอยู่นะครับหกสิบเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ อ่า ลื่นๆครับผมลื่นๆครับ เจ็ดสิบห้า เฟรมครับตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ด เฟรมครับอาจจะมีแตะแปดสิบ เฟรมในบางครั้งบางตอนบางช่วงจังหวะนะครับผม อ่าโอเคประมาณนี้ขออนุญาตมาด้านนี้แล้วกัน อ่าลองจกจกอันนี้ดิมีอันนี้ไหม บาซูก้ามีอะไรพวกนี้ไหมเออ นี่ครับมันๆเลยครับ จี ที เอ วี ลื่นๆครับผม พังทั้งเมืองครับบอกเลยครับ อ่ะ หมื่นแปดพันห้าร้อย ครับราคาเฉพาะเครื่องครับ แรมใส่ได้สี่ช่องนะครับการ์ดจอใส่ได้สองช่อง เอ็ม ดอท ทู ได้สองตัวโคตรเปียครับเครื่องนี้ นะครับ วิ่งหน่อยฮะวิ่งหน่อยครับ นี่ครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคครับมาดูเกมต่อไปครับ Forza Horizon สี่ ครับผม อันนี้คือปรับปรับอะไรครับให้ให้เขาดูหน่อยปรับอะไรอยู่ครับ โอ้ปรับ High ครับ Resolution ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี ครับ อ่ะเล่นต่อเลยครับผมกี่เฟรมครับ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมครับ โดยประมาณนะครับผม อันนี้คือปรับ High นะครับ ปรับสูงครับ อ่า โอเคครับ Forza Horizon ภาพโคตรสวยครับ โคตรสมจริง วิวโคตรดีครับ นี่ครับ เล่นมือเดียวด้วย อย่างเก๋า ลงน้ำโชว์ดิ เข้าป่าลงน้ำโชว์ดิ เออ ตรงไปเลยนะ ไปแล้วครับ รถบินได้ครับ
โอ้ รุนแรง
นี่ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยครับ เครื่องนี้ หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ใครอยากได้เล่นเกมสไตล์ประมาณนี้นะครับ แจ้งได้เลย ทักมาได้เลยครับ ปรับสูงครับ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างใหม่หมดในเครื่องนี้นะครับ ประกัน สาม ปียกเว้นการ์ดจอมือสอง รับประกันร้านให้ หก เดือนนะครับผม ราคาเฉพาะเครื่อง หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ อ่ะ เคสตัวนี้เป็นของ ไอ ที Sonar Demeter แต่อย่างที่บอกไปว่าเคสเลือกได้นะครับ เปลี่ยนไฟได้ นี่เป็นโหมด อาร์ จี บี นะครับ นี่ เปลี่ยนไฟได้ครับ อ่ะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ไม่ชอบสเปคนี้ อยากได้ถูกกว่านี้ อยากได้แพงกว่านี้ อยากได้เคสแบบอื่น ร้านเราจัดให้ได้นะครับผม ฝากเครื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ คิดถึงคอมเทพ คิดถึง BossPC ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย เดี๋ยววันหลังจะมาลงคลิปเครื่องอื่นๆให้ดูอีกนะครับผม ขอบคุณมากครับ